เอาละครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง MrMeen นะครับผมและเราก็กลับมาลงคลิปอีกครั้งนะครับหลังจากที่ห่างหายไปประมาณราวๆเกือบๆ3 เดือนนะครับและตอนนี้เราก็กลับมาอยู่กับเกม FC 24 นะครับผมวันนี้ก็จะมาเล่นเป็นนักเตะนะครับที่ชื่อว่า Havyy Moy นะครับผมก็เป็นนักเตะอาเจนมิเซียลไอวอรี่โคสเพราะว่าเป็นสีผิวนิดหน่อยนะครับผมสำหรับนักเตะ Havyy Moy คนนี้นะครับผมรองเท้าผมก็จะใส่เป็นพูม่านะครับแล้วดูรอยสักที่แขนซ้ายนะครับโอ้โหโคตรเท่แล้วดูแขนขวามีรอยสักนิดนึงเอาแบบว่าพอให้มีติดแบบว่าเท่ๆนิดหน่อยนะครับก็ท้าความก่อนแล้วกันครับว่า Havyy Moy ครับเป็นลูกของเศรษฐีที่อยู่อาร์เจนตินานะครับผมแล้วเจ้าตัวนี่แบบว่ามีความฝันอยากจะเตะฟุตบอลนะครับอยากเป็นนักฟุตบอลอาชีพครับแล้วเขาก็ได้ถือกระเป๋าหอบเสื้อผ้าเดินออกจากบ้านมาแล้วก็ไปที่บาร์แห่งหนึ่งครับเขาก็เดินไปเจอกับแม็กอเลสเตอร์โดยบังเอิญครับซึ่งเป็นช่วงพักผ่อนของแม็กอเลสเตอร์นั่นเองนะครับผมเขาเห็นอย่างนั้นเขาก็เดินเข้าไปทักทางด้านของแม็กอเลสเตอร์เฮ้ยนี่คุณใช่แม็กอเลสเตอร์หรือเปล่าผมชื่อมอย และผมก็อยากเป็นนักฟุตบอลอาชีพด้วยคุณพอจะช่วยผมได้ไหมแม็กอเลสเตอร์ก็หันกลับไปตอบอย่างทันที คือตอนนี้ทางด้านของทีมของเราขาดตัวผู้เล่นที่จะเล่นในตำแหน่งแบ็คขวาเพราะตอนนี้เจเกนคอปได้ปรับให้เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนเข้ามายืนเป็นกลางรับได้ด้วยส่วนในทีมของเราก็จะขาดแคลนทางด้านของแบ็คขวานายพอจะเล่นแบ็คขวาได้หรือเปล่าแน่นอนผมเล่นได้ทุกตำแหน่งครับแล้วแต่โค้ชงั้นเดี๋ยวฉันกลับไปคุยกับเจเกนคอปให้แล้วนายก็บินตามฉันไปที่ประเทศอังกฤษได้เลยนะหลังจากที่จบบทสนทนากับแม็กอเลสเตอร์ตรงนั้น Havyy Moy ก็มีความหวังขึ้นมาเล็กๆครับแล้วก็ได้กล่าวคำอำลากับแม็กอเลสเตอร์ครับแล้วแม็กอเลสเตอร์ก็กล่าวคำอำลากับเจ้าหนู Havyy Moy ไปนะครับผ่านไป2สัปดาห์ครับ Havyy Moy ครับก็ได้ทำการบินตรงครับจากประเทศอาร์เจนตินาครับเข้าสู่ประเทศอังกฤษครับเพื่อที่จะไปที่สนามแอนฟิลด์นะครับผมได้มาเจอกับเจเกนคอปครับแม็กอลิสเตอร์ได้บอกฉันไว้แล้วนายพร้อมที่จะลงฝึกซ้อมเลยหรือเปล่าก็แน่นอนผมพร้อมงั้นโอเคเดี๋ยวตามสตาฟโค้ชไปแล้วนายก็ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเตรียมลงฝึกซ้อมกับทีมได้เลยก็จะตามนี้เลยนะครับก็เท้าความมายาวพอสมควรแล้วนะเดี๋ยวเรา ก็ไปลุยกับทางด้านของ Havyy Moy ครับจะเป็นอย่างไรกับลิเวอร์พูลครับซึ่งขาดแคลนแบ็คขวาอยู่นะแม็กไอ เทนก็ผีเข้าผีออกนะแต่ว่าเจเกนคอปก็จับไปเล่นกองกลางได้ด้วยนะครับสำหรับเทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนครับเดี๋ยวเราไปลุยกันเลย let's go เอาล่ะครับผมแล้วก็มาสู่สนามซ้อมของทางด้านของลิเวอร์พูลนะครับสำหรับ Havyy Moy ครับตอนนี้เจ้าตัวก็อายุ 25 ปีคือเบญจเพสแล้วก็คือมีความฝันแล้วครับโตแล้วครับโตเป็นหนุ่มแล้วครับ นี่โอ้โหโคตรจะเท่ เท่เป็นบ้า เอาล่ะครับ ได้เจอใจกินคอปไปแล้วตอนได้สนทนาก่อนที่จะลงมาซ้อมครับ นี่ฮะ มาแล้วครับก้าวแรกโอ้โหรอยสักโคตรจะเท่ โคตรจ๋าบโคตรจ๋าบ เอาละครับผมก็ทางด้านของลิเวอร์พูลนะครับ ก็จะมี Success Slide Tackle นะครับ 72 เลยนะ ถ้าเราจะต่อสัญญากันที่นี่ Tackle Rate 27% นะครับ แล้วก็ Match in Start คือ Start เป็น 11 ตัวจริงคือประมาณ 24% ของทั้งทัวร์นาเมนต์นะครับ แล้วก็ไอ้ข้างล่างก็ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ครับ Dribbling Rate แล้วก็ Win League Cup นะครับ ก็ Win League Cup แค่เกมเดียวก็น่าจะโอเคครับเราน่าทำได้ครับ ก็ถ้าเราอยากจะต่อสัญญาเราก็ต้องทำ3ข้อข้างบนของเราให้ลุล่วงนะครับ แต่ไอ้เหี้ย tackle 72 ครั้งแม่งก็ เยอะพอสมควรนะครับ เอาละครับผมแล้วก่อนอื่นที่เราจะไป ลุยกับลิเวอร์พูลกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดู ตัวนักเตะผู้เล่นของทีมเราก่อนนะครับว่า มีใครกันบ้างนะครับผมตอนนี้นะมอยแบ็คขวาใช่ไหมก็มีเทนต์กับ แบดลี่นะครับเป็นเด็กนะเด็กอายุ 19 ด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็อายุ 24 แต่ไอเทนเนี่ย มันสามารถไปยืนเป็นกลางรับได้นะเหมือนเจอกันคอปเหมือนขยับ ไปยืนกลางรับได้นะครับโอ้โหเซนเตอร์เยอะยังวะ เอาครับเดี๋ยวเราเริ่มจากผู้รักษาประตูโอ้โหผู้รักษาประตูกี่คนวะเนี่ย1 2 3 4 5ผู้รักษาประตู6คนปล่อยยืมไป1คนโอ้โหเลย แล้วแบ็กซ้ายเราก็มี1 2 3 4 5โอ้โหเซนเตอร์ครับ เซนเตอร์มานับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอ้โหเซนเตอร์เรามี10คนนะครับโอ้แต่เป็น เด็กซะส่วนใหญ่นะครับมีตัวที่ใช้บ่อยๆก็นี่น่าจะเป็นนี่ครับ ฟันไดนะมาติปแล้วก็คูนาเต้นะครับผม แบ็คขวาเราก็ดูไปแล้วนะครับส่วน กองกลางนะครับกองกลางตอนนี้มีแม็กอเลสเตอร์นะครับเป็นคนที่ คุยให้เรามาอยู่ใน ลิเวอร์พูลนะครับผมเป็นคนที่ติดต่อเรากับให้กับเจเกนคอปนะครับก็ต้องขอบคุณแม็กอเลสเตอร์ด้วยนะครับผมส่วนกลางรุกมีเอเลียตโอ้โหมีสโบสลายอย่างที่ทุกคนรู้ครับ ปีกซ้ายปีกขวาก็มีดีอาร์ซาร่านะครับโจต้ากักโบแล้วก็ดาวินดูนเยสนะครับผมเดี๋ยวเรา ไปลุยกับลิเวอร์พูลกันเลยแล้วกันนะครับผม let's go เอาละครับผมก่อนที่เราจะไปแมตช์แรกในช่วง pre-season นะ เดี๋ยวผมขออนุญาต training ก่อนละกัน เพราะว่าตอนนี้เจอร์เกนคล็อปไม่ค่อยจะอยากให้เราจะมีชื่อสักเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราไป training กันก่อนละกันนะครับผม เอาละครับสำหรับแมตช์แรกครับที่เราจะเล่น pre-season แมตช์นี้เราจะเจอกับทางด้านของ RB Leipzig นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะได้ลงนาทีที่เท่าไหร่นะครับสำหรับเจเกนคอปจะไว้วางใจให้เราลงตอนไหนนะครับผม let's go เอาละครับแล้วเราได้ลงนาทีที่ 75 นะครับแทนทางด้านของมาติฟนะไปยืนเป็นเซนเตอร์ฝั่งซ้าย <laughs> ก็ถือว่ายังเป็นตำแหน่งกองหลังของเราครับและนำอยู่ด้วย1-0ครับเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยละกัน
Time, and this is his professional debut, Stuart.
เอาแล้ว ครับมาแล้วครับสำหรับ การเดบิวต์ของ Havyy Moy นะครับผม
No 10 minutes in this one.
ออกมาที่ มอ
Pass unsupply
ยวางข้ามไปลูกนี้สวยเลยครับโอ้โหถึงโมซาร่าแต่จับบอลโอ้โหซาร่าจับบอลอะไรวะน้า
Get on. It's going to pick
แม็กอาเลเตอร์ มาตรงนี้โซบอตไหลโอ้โห
happen for them in attack.
แล้วจะโดนสวนขึ้นมาตรงนี้โอเพนหน้ากระชากขึ้นมาแล้วเรามาแล้วครับ
Giving it their
ตรงนี้เราโอ้โหไม่ทันวะ
of an equaliser. This could level it.
แล้วยังไงลูกนี้โอ้โหโดนตีเสมอโอ้โหนาทีที่85จากโอเพนหน้าครับ แล้วมอยวางออกมาที่กลับซ้ายให้กับทางด้านของโรเบอร์สัน มาที่เอเลียต มอยให้มาโอ้โหแม็กอเลเตอร์ลูกนี้สวยครับแล้วมาที่โซบอไลแล้วพลิกมาเดโก้โจตายังไงมาที่เอเลียตโอ้โหแล้วยังไง
Help the cause.
เอเลียตเอ้ยโจตาเอเลียตโอ้โหแล้วจะโดนสวนอีกแล้วครับต้องกลับตำแหน่ง ไปบอลมาที่
Lois Openda.
โซเบน่าแล้วสไลด์ชิปลูกนี้โอ้โหแล้วไม่ได้ครับลูกนี้
Timo Werner.
ชิโมเวเนอร์ มาที่โอเปน่า เวน่าเอามาที่ชาวีซิมอน
Forward well here.
ให้มาโอ้โหเสียตำแหน่งลูกนี้โอ้โห โดนประตูที่สองเจอเลยแมตช์แรกโอ้โหเดบิวต์ โอ้โหแล้วมายืนเซนเตอร์ครับไม่ค่อยถนัดนะโอ้โหรั่วจัด โอ้โหดูชาวีซิมอนนะให้มาตรงนี้แล้วโอ้โหเป็นหน้าครับคนเดิมครับ
It's a good goal.
หลุดมากดขวาลูกนี้ก็เรียบร้อยแล้วมีถอดเดโกโจตาครับส่งดาวินนูนเยสลงมาแต่ว่าเวลามันหมดไปแล้วครับ โอ้โหแล้วก็เรียบร้อยครับแพ้ไปครับ2-1นะครับโอ้แล้วเราลงมาเกมเปลี่ยนเลยวะ
Interested to know what
โอ้แมตช์แรกก็เดบิวต์ไม่ค่อยดีครับ เอาละครับแล้วเกมการแข่งขันกับ AC มิลานนะครับผมเราจะได้ลงนาทีที่เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยแล้วกันนะครับผมและได้ลงนาทีที่ 82โอ้โหได้ลงน้อยกว่ารอบที่แล้วนะครับแต่ว่าได้ลงแทนแบดลี่นะครับที่ลงเป็นตัวจริงแทนเทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับแล้วเราได้เล่นตำแหน่งของเราแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยแล้วกันนะครับผมแมตช์นี้จะทำให้ดีที่สุดนะครับ Let's go เอาละครับแมตช์ที่ 2 กับลิเวอร์พูลครับวันนี้ได้ลงตำแหน่งของตัวเองแล้วครับสำหรับ Havyy Moy ครับ สวยดิ มาแล้วกากโปหลุดเข้ามาอย่างนี้แล้วคอร์สมาตรงนี้ได้โค้งด้วยคู่แม็กอลิสเตอร์ครับ
To late excitement
มาที่ซาร่า ซาร่ามาที่มอย โอ้โหอะไรวะนะ โอ้ต้องยกมือขอโทษเลยครับโอ้โหยังไม่ชินครับเปิดบอล เบนนาเชอร์ให้มาแล้วก็เลเอาแล้วตรงนี้ให้มาสวยครับแล้วหลอกใส่ตรงนี้ ไปครับจะได้สวนขึ้นมาที่แม็กอลิสเตอร์สบอะไร ให้มา สวยหนูไป
And Liverpool could get in
ล็อกหนึ่งจังหวะให้ต่อ สบอะไรมาที่มอย โอ้โหให้ไม่ดีครับลูกนี้
Working against
ให้มาตรงนี้อูเนา คาราเบียคอสมาแล้วโอ้โหอะไรวะลง2แมตช์เสียประตู2แมตช์เลยครับสำหรับ Havyy Moy ของเราครับ โอ้อะไรครับเนี่ย
Into the box,
แล้วดูคาราเบียคอสมาตรงนี้
and it's a
ขึ้นเอาชนะทางด้านของเวอร์จินฟานไดครับแล้วก็โขก
lovely
ผ่านมือของอาริซอนเบเกอร์เข้าไปครับ โอ้โหฟานไดประกบตัวไม่ดีครับ
So in business once more on the back of that.
โอ้โหแล้วก็เรียบร้อยครับโอ้จบเสมอเฉยเลยครับ
In parity.
โอ้ลง2แมตช์เสียประตูทั้ง2แมตช์ครับสำหรับ Havyy Moy ของเรา
Feeling when you concede so late in the game. They thought they had the game won.
โอ้โหแล้วลงไป2แมตช์เสีย2แมตช์ผมคิดว่ามันไม่ได้แล้วแหละไม่ได้แล้วเราต้องเปลี่ยนทรงผมสักหน่อยแล้วกันนะครับเอาละครับผมแล้วก็เราลงไป2แมตช์เสียประตูทั้ง2แมตช์เราก็ตัด skinhead มันเลยแล้วกันนะครับผมเผื่อจะแก้เคล็ดได้นะครับสำหรับแมตช์ต่อไปนะครับสำหรับช่วง pre-season ก็ผลงานไม่ค่อยดีครับสำหรับ Havyy Moy ของเรานะครับผมเอาละครับผมและเกมแมตช์กับบิยาริวนะครับเดี๋ยว เราไปลุยกันต่อเลยครับมาดูนะครับว่าแมตช์นี้เราจะทำผลงานได้ดีสักแค่ไหนนะครับสำหรับ Havyy Moy และโอ้โหเริ่มได้ลงน้อยแล้วได้ลงนาทีที่84แล้วนำอีกแล้วนำ 1-0 อีกแล้วครับทุกคนแล้วได้ลงแทนทางด้านของโอ้โหลงแทนฟานไดว่ะเล่นเป็นเซนเตอร์อีกแล้วครับสำหรับแมตช์นี้เอาละครับผมแล้วมาแล้วครับเปลี่ยนทางด้านของกัปตันเวอร์จินฟานไดออกครับ โยนมาตรงนี้ มาแล้วได้โอ้โหลูกนี้โอ้โหแล้ว ถือว่าได้ลุ้นนะลูกนี้ โจนดีอาร์ตต่อมากากโปแล้วเข้าทางกากโปอีกทีโอ้โห go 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 โอ้โหลงมานัดนี้ครับบอกแล้วว่า เกี่ยวกับทรงผมจริงๆนะครับสำหรับ Havyy Moy ครับแต่ว่าแมตช์นี้ลงมาแล้วเพื่อนยิงได้ครับแล้วเป็นกักโปครับบอลมันเป็นใจครับโอ้โหดวงมันมาครับ นี่ฮะ แปด้วยขวาลูกนี้ผ่านมือผู้รักษาประตูเข้าไปเลยครับบาเลโคให้มาที่อเล็ก โอ้แล้วตรงนี้ให้มาแล้วเสียบสกัดโอ้โหเป็นไงครับบอกแล้วครับในแท็กเกิลครับโอ้โห Havyy Moy ครับ ให้มาที่มอย มอยออกไปที่ สบไลมาที่มอย จิบลูกนี้ให้กับทางด้านของแม็กอลิสเตอร์โอ้โหยิงอีกทีอีกทีโอ้โห ไม่ได้ประตูครับลูกนี้ แล้วยังไงจะโดนสวนขึ้นมาโอเคครับโอ้โหเกือบจะมีแอสซิสต์ครับสำหรับมอยนัดนี้ครับ แต่ว่าก็ทำได้แค่เกือบครับ โอ้ตัดผมใหม่ก็ ถือว่าได้ผลครับสำหรับ Havyy Moy ครับ มาครับแล้วแมตช์นี้ครับเราจะออกไปเยือนทางด้านของเชลซีนะครับผมสำหรับแมตช์เปิดฤดูกาลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเดี๋ยว เราไปดูกันว่าเราจะได้ลงไหมหรือจะได้ลงนาทีที่เท่าไหร่นะครับ Let's go และได้ลงนาทีที่76แล้วก็นำอีกแล้วด้วย นำ 1-0 อีกแล้วครับโอ้โหแล้วได้ลงไปแทนคูนาเต้นะครับเป็นเซนเตอร์แบ็กฝั่งซ้ายนะครับโอ้อะไรวะไม่ได้เล่นตำแหน่งแบ็กขวาที่เราถนัดเลยนะครับเอาล่ะครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษแมตช์แรกของทางด้าน Havyy Moy นะครับผม ขึ้นมาที่มาดูเอเกะสไลด์โอ้โหสไลด์ไม่โดนอะไรครับสไลด์ว่าว เดี๋ยวขึ้นมาตรงนี้ยังไง โอ้ดักไว้ได้สวย ไป ให้ที่โซบอะไร มาที่มอยอุ้ยมอยแล้วมอยเสียบอลไงเสียบอลเอนโซไง แล้วมาที่ฮาคิมซีเยกหลุดมาตรงนี้กดโอ้โหอลิสันเบเกอร์ช่วยชีวิตครับโอ้เกือบโดนนาทีบาปอีกแล้ว มาดูเอเก้พาขึ้นมาแล้วให้ไปที่ลิสเจมยกมาตรงนี้อยู่ที่แจ็คสันแล้วสไลด์โอ้โหเกือบ โดนโอ้โห เอาเลยครับแล้วเกป้าอาริซาบาลากาขึ้นมาแล้วครับ แล้วยกมาตรงนี้โขกออกมาได้แล้วจะสวนไง ยังอยู่ที่ฮาคิมซีเยกให้มาตรงนี้แล้วสไลด์โอ้โหสไลด์บังทางบอลได้โคตรดีครับลูกนี้โอ้ทำให้ แจ็คสันยิงไม่เข้านะครับโอ้โหเอาชนะไปได้ครับเปิดตัวพรีเมียร์ลีกนัดแรกครับเก็บ3คะแนนไปได้ครับสำหรับ Havyy Moy ครับ เอาละครับผมแล้วเกมการแข่งขันนัดนี้ครับเราจะเจอกับทางด้านของบอร์นมัธนะครับที่สนามแอนฟิลด์นะครับผมเราจะได้ลงนาทีที่เท่าไหร่นะครับก็แล้วแต่จะกันความครับตอนนี้เราก็จะพยายามเบียดลงตัวจริงให้ได้นะครับสำหรับลิเวอร์พูลเอาละครับแล้วได้ลงนาทีที่ 79 แล้วลงเป็นเซนเตอร์ฝั่งขวาอีกแล้วแทนเวอร์จินฟันไดนะครับคือได้เล่นแค่แบ็คขวาตำแหน่งตัวเองแค่ตอน pre-season แมตช์เดียวนะครับสำหรับ Havyy Moy ครับ
So decided to make a personnel change at this juncture.
เอาละ ครับแล้วได้เล่น ต่อหน้าแฟนๆที่สนามแอนฟิลด์ครับสำหรับ Havyy Moy
Substitution then.
ให้มา ที่
See how it affects the match.
มอย
Bradley.
เอาแล้วจะเสียบอลโอ้โหเกือบเสียบอล
Szoboszlai.
โซบไลส์ให้มาที่โมซาลา
Level it is. Closing here.
ต่อมาที่โจนยิงโอ้โหยังติดที่ลาดูครับ
Well, the keeper has...
นี่ไงครับโอ้โหนี่ไงครับโอ้โหแล้ว นี่ไงครับโอ้โหฟาว โอ้โหแล้วเสีย
The referee blows for the foul.
ฟาวไปครับโอ้สไลด์3ดอกรวดส <laughs> ำหรับ Havyy Moy ครับ โอ้ยังเดือนนะครับ แล้วต่อมาที่ โจน
Here's
ไปแล้วครับโรเบอร์สันยกมาตรงนี้สวยเลยครับอยู่ที่ลุยดิอาร์
shielding the ball
สยกมาตรงนี้ได้โค้งโอ้โห เป็นทางด้านของโซบอสไลครับโอ้โห ทำประตูขึ้นนำให้กับทางด้านของลิเวอร์พูล โอ้โหเอาเรื่องจัดๆครับ
It cross into the
เป็นทางด้านของลุยดิอาร์ยกมาตรงนี้แล้วโซบอสไลได้ขึ้นคนเดียวตรงนั้นแล้วโอ้โหมงย้อนมาเสาแรกครับทางด้านของลาดูก็ ขยับไปที่เสาสองครับ หมดสิทธิ์ไปครับลูกนี้ แล้วมาที่มอย โอเคครับโอ้แล้วก็เรียบร้อยครับผม
Goes into the books as a
เป็นทางด้านของลิเวอร์พูลครับได้ประตูโทนจากทางด้านของโซบอสไลนะครับ
They look a decent side at the moment.
โคกพาทีมชนะไปครับ1-0ครับแล้วเก็บชัยชนะ2แมตช์ในลีกครับสำหรับ ลิเวอร์พูลครับ ก็เป็นไงกันบ้างครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ EP หน้าครับใครที่ชอบเจ้าหนู Havyy Moy ครับก็ฝากติดตามกันเยอะๆครับ แล้วเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ